มาแล้วมาแล้ว มาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่นี่จะทำ ไลฟ์สดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่แว่นแล้ว มันมืดแล้ว ค่ะ ไอ้ ข้างนอกก็ยังสว่างอยู่ เขาก็จะเริ่มเปิดไฟกันนะคะ เปิดไฟกัน พี่นี่ก็จะ ก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวสกีสัก5 นาที10 นาทีไปก่อน พี่นี่สกีไปแล้วนะคะ ประมาณ 10ประมาณ 25 นาทีแล้วนะคะ แล้วก็ทำคลิปวิดีโออะไรเรียบร้อยแล้วตอนที่มันยังสว่างอยู่นะคะ เดี๋ยว พี่นี่ทำไลฟ์สดสัก10 นาทีนะคะ ให้มันมืดแล้วก็พี่นี่ก็จะหยุดนะคะ เพราะมันยังเห็นอยู่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะพาทุกคน เดินไป สกีตอนนี้ไอ หิมะมันเริ่มแข็งนะคะ เพราะช่วงเย็นอากาศมันเย็นนะคะ มันเริ่มเย็น หิมะมันเริ่มแข็ง แล้วมันจะเสียงมันจะดังนะคะ แต่ว่าพี่นี่ทำคลิปตอนที่มันสว่างกว่านี้นะคะทำไว้แล้วเดี๋ยวพี่จะโหลดหลังคลิปหลังไลฟ์สดนะคะ พี่นี่จะโหลดนะคะ นี่ที่บ้าน นี่ฝรั่งเขาก็จะเริ่มเปิดไฟเปิดอะไรกันนะคะ ตามเลาะหนองน้ำรอบๆหนองน้ำนะคะ ก็จะเห็นอยู่ นะคะ แต่พี่นี่อยากให้ฟังเสียง ของไอ้สกีที่พี่นี่จะเล่นนะคะ เดี๋ยวยังไงพี่จะหัน กล้องไปอีกทางหนึ่ง จะได้เห็นนะคะ ตอนที่พี่นี่สกีไป มันยังมองเห็นอยู่ค่ะ ไม่เป็นไรหรอกพี่นี่ไม่เป็นไรนะคะ โอเค เดี๋ยวไปกันเลย ค่ะก็ไปเรื่อยๆนะคะ เสียงมันดังเพราะว่ามันเย็นไงคะ มันกรอบหิมะมันกรอบนะคะ ฟังเสียงเอานะคะ ฟังเสียงเอา ค่ะ เดี๋ยวข้ามตรงนี้ ก่อกองไฟ แล้วก็หลังก็เด็กๆนะคะ เสียงดังเลย อันนี้ข้างบ้านพี่นี้นะคะฟ้า ข้างบ้านพี่นี้นะคะ ลูกสาวอยู่ในบ้านเห็นไฟริบหรี่อยู่ แต่ว่าข้างบ้านเขาเปิดไฟสว่างเลย เพราะเขารู้ว่าพี่นี้ เล่นสกีอยู่นะคะ ก็เลย โอ เค ออกมาไปนะคะ ไปค่ะเดิน มืดนิดนึง แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ต้องห่วง เสียงข้างบ้านเขาอ่ะ กวาดไอ้ลานสเก็ตนะคะ เพราะเขาเป็นนักเต้นสเก็ตนะคะ ที่ข้างบ้านเขาเป็นนักเต้นสเก็ตเขาเรียกอะไร สเก็ตบนลานน้ำแข็งนะคะนัก พี่ก็ลืมชื่อไปแล้วพูดอยู่บ่อยๆ แต่ก็ลืมไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ พี่นี่ยังมองเห็นอยู่นะคะ ก็เลย ไม่ต้องห่วงพี่นี้ค่ะพี่นี่สบายมาก เล่นมานานนะคะ ประมาณ20กว่าปีเนี่ย ออกกำลังกายนะคะ แบบสบายสบาย เออ <coughs> โอ้ได้หายใจแบบสดชื่น ดีดีดีที่นี่ชอบไลฟ์สดเพราะว่าสัญญาณมันดีนะคะ สัญญาณที่นี่จะดีกว่าเราจะโหลดลงไอ้ ทำคลิปแล้วก็โหลดลง แต่ว่าไลฟ์นี่ดีกว่าอีก มันเร็วมันแรง นี่หิมะเยอะ หน้าบ้านที่นี่หิมะเยอะ นั่นข้างบ้านนะคะเดี๋ยวพี่นี่ก็ถอ หันหน้าไปอีก เสียงข้างบ้านเขากวาด ลานสเก็ต ทีนี้ก็จะไปอีกรอบ มันจะดูมืดๆแต่พี่นี่ไม่มืดนะคะ พี่นี่มองเห็นอยู่ ออกกำลังกายดีค่ะ แบบสบายสบายหายใจดีค่ะ หายใจลงปอดเต็มปอด <coughs> ตอนที่เขาสั่งปิด กักตัวใหม่ๆ ที่นี่มีอาการไอนะคะ เพราะว่าที่นี่ต้องทำงานกับคนที่เขาเหมือนกับว่า เราก็ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนมั่งนะคะ บางคนเขาก็ไปเที่ยว แล้วก็บางที เขาไป cruise ship นะคะ ไปเรือสำราญกัน มันเป็นช่วงพักเบรกของเดือนมีนาคมนะคะ เขาเรียกว่า March break เขาก็ไปเที่ยวกัน ตอนที่เราได้ข่าวไอ้โควิด-19 ใหม่ๆนะคะ ประมาณเดือนกว่าๆที่แล้วนะคะ หนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยเขานับทุกวันนะคะ คนติดหนึ่งคนสองคนสามคน ภายในหนึ่งอาทิตย์นะคะ มีคนตายประมาณ 7-8 คนนะคะ รัฐบาลสั่งปิดประเทศเลย ทำทุกอย่างแบบเรียบอย่างเร็ว แล้วก็ออกกฎหมายออกแบบเขาเรียก emergency outbreak นะคะ แบบฉุกเฉินเลย ทุกคนต้องอยู่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ที่นี่ก็ปิดร้านทันทีทันใดเลยนะคะ แล้วก็กลับมา ปิดร้านเสร็จก็มาอยู่บ้าน แล้วก็ออกกำลังกายกินสับปะรดกินผลไม้กินอะไรให้อาการไอมันหายไปนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือลูกค้า <coughs> นะคะที่เขาไปฟลอริดาไปเที่ยวกันแล้วกลับมานะคะ กลับมา แล้วก็เหมือนกับว่าพวกนี้แหละที่เป็นพวกที่เสี่ยงนะคะ แล้วพี่นี่ทำงานส่วนมากทำงานกับลูกค้าอย่างนี้นะคะ เพราะฝรั่งก็ชอบไปเที่ยวนะคะ ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม ก็จะเห็นมืดๆ ไม่ต้องดูพี่นี่ ไม่ต้องดูสโนว์ดอกฟังเสียงเอา เดี๋ยวเราก็จะหันกลับไปละในบ้านหลังนั้นเขาก่อไฟนะคะ หลังนี้ก็ก่อน้ำเปิดไฟกัน เปิดไฟกัน เพราะเขาออกมาอยู่บ้านบ้านพักร้อนกันนะคะ ช่วงที่เก็บตัวนะคะ แต่บ้านพี่นี่นี่อยู่กันตลอดเวลาเลยนะคะ บ้านหลังนี้เขาจะเปิดไฟเป็นบ้านเหมือนเป็นบ้านหลวงพ่อนะคะ เป็นหัวหลวงพ่อที่โบสถ์หลายโบสถ์มันมีหลาย เนี่ยพี่นี่ชอบอยู่อย่างนี้ค่ะสบายอากาศดีมันไม่หนาวนะที่ถึงอยู่ข้างนอกไงอากาศมันไม่หนาวนะคะ อีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งหรือ2 ชั่วโมงเดี๋ยว ข่าวก็จะมีข่าวนะคะเกี่ยวกับ ไอ้เรื่องไวรัสอะไรนะคะทุกวันนี้เขาจะสรุปข่าวให้ดูนะคะ โอ้พี่นี่พ่องมองเห็นดวงจันทร์นะคะเดี๋ยวจะให้ดูดวงจันทร์นะคะ อย่างสวยเลย ดวงจันทร์นี่อย่างสวยเลย นี่ เสียงเพื่อนบ้านเขากวาด ลานสเก็ตเขา เห็นไหม มันไม่ใช่แต่พี่นี่อยู่ข้างนอกนะคะพี่นี่ แต่สรุปเราก็ชอบอยู่ข้างนอกนั่นแหละเพราะมัน หายใจสบายนะคะหายใจสบายกลับไปข้างในนี่ก็ดีแต่ว่า อยู่ข้างนอกสักพักหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องอยู่แต่ในบ้านไงคะ เสียงข้างบ้านก็เอาใหญ่เลย ข้างบ้านเขาก็เอาใหญ่เลยกวาด skating rink ลูกเปิดไฟแต่ข้างในเขาไม่เปิดไฟข้างนอก เดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งพี่นี้ก็จะหยุดแล้วล่ะ อีกรอบหนึ่งก็ประมาณ5 นาทีนะคะอีกรอบหนึ่ง ค่ะ เมื่อกี้แบตเตอรี่เขาบอกว่ามัน low พี่นี่ก็คงไม่อยู่นานหรอก เดี๋ยวไปอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะคือวิธีการที่ พี่นี่ทำการกักตัวนะคะที่บ้านนะคะ ว่าคุยกับลูกว่าจะไปเอาไอ้ หวัดดีนะคะ มันคือ มืดแหละค่ะหวัดดีค่ะ อ๋อมันมืดค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็เช้าแล้ว เดี๋ยวพี่นี่ก็จะหยุดแล้วนะคะอีกสัก5 นาที เพราะพี่นี้มันมืดค่ะ เพราะพี่นี้ ทำคลิปไว้ให้ดูตอนสว่างทำแล้วแต่ยังไม่ได้โหลดหลังจากไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวพี่นี้จะ โพสต์ให้เบิ่งเด้อค่ะ หลังไลฟ์สดนะคะ อันนี้มันในแบตเตอรี่มันกำลังจะหมด ก็เลยเดี๋ยวเย็นนี้ออกกำลังกายอีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวเย็นนี้ก็สิหยุดแล้วนะคะ อีกประมาณ5 นาที เดี๋ยวพี่นี้ก็หยุดแล้วนะคะ มันมืดอยู่ เพราะว่าเย็นนี้อยู่หนองน้ำนะคะหนองน้ำ นะคะ ค่ะหนองน้ำ โอ้ แมนตีล่ะ <laughs> ค่ะแมนค่ะ อยู่ในหนองน้ำนะคะ นี่เสียงข้างบ้านเขากวาดไอ้ลานสเก็ตนะคะเย็นนี้ก็ เล่นใน เขาเอิ้นไว้อย่างไรเล่นสกี cross country ski นะคะย่างอยู่บนสกีด้วย สกีนะคะ เดินอยู่บน หนองน้ำด้วยรองเท้าสกีนะคะ เพราะว่ามันออกกำลังกายช่วงเย็นๆนะคะ ถ้าอยู่ในบ้านทั้งวันเราก็ มัน ทำให้เรา แต่วันนี้พี่นี่ออกข้างนอกเกือบจะทั้งวันเลยนะ ออกมาทำคลิปทำอะไรนะคะ น้องคนไหนอยากเห็นเยนีสกีกะไปเมืองไอ้ไลฟ์สดที่คลิปที่ผ่านมาเด้อค่ะ เดี๋ยวอีก ช่วงที่มันสว่างนี่ ตอนพระอาทิตย์ยังบ่ทันตกดินนี่เยนีเฮ็ดคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะโพสต์แล้วนะคะ อีกประมาณ1 ชั่วโมง1 หรือ 2 ชั่วโมงก็จะได้เห็นที่มันสว่างนะคะ เย็น ตอนนี้เย็นนี้ก็ บ่เห็นดอกพอมันมืด แต่ว่าเย็นนี้เห็นอยู่เห็นสกีอยู่นี่เห็นอยู่นะคะ ด้วยตาตัวเองนะคะ เห็นอยู่ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้จะออกไปอีกประมาณ อีกไปอีกรอบหนึ่ง5 นาทีก็คงจะได้ยินแต่เสียงนั่นแหละ แต่คงไม่ได้ยินเสียง เห็นหน้าพี่นี้หรอก แล้วพี่นี้ก็จะปิดกล้องแล้วนะคะ แล้วค่อยเจอ เดี๋ยวพี่นี้จะโพสต์คลิปให้ดูที่มันสว่างสว่างนะคะ จ้า <laughs> เด็กบ้านนอก เก๋เด็กบ้านนอกค่ะ ขอบคุณเด้อเดี๋ยวยายนี้เข้าไปเด้อค่ะ คนไหนทำคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวยายนี้เข้าไปนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่นี้ นี่ ออกไปละ หนองน้ำโน่นฝั่งโน้น แต่พี่นี้คงไปไม่ไกลหรอกก็อยู่แถวนี้นะคะ สักแป๊บหนึ่งออกกำลังกายขานะคะ นี่ข้างบ้านเขาก็งัดทางงัดอยู่ทางโน้นอ่ะเขางัดได้ ลานสเก็ตของเขา แบตเตอ รี่เตรียมบอกว่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวพี่นี้ก็จะหยุดพอดีแหละ พอแบตเตอรี่หมดพี่นี้ก็จะหยุดพอดีนะคะ ลื่นลื่นลื่น โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพี่นี้จะตื่นแต่เช้าแล้วก็มาทำอีกตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตอนนี้มันเป็นช่วง เย็นหลัง2 ทุ่มนะคะ อันนี้หลัง2 ทุ่มแล้วนะ ที่แคนาดามันจะเข้าหน้าร้อนนะคะ เดี๋ยว ช่วงฤดูใบไม้ผลิตอนนี้นะคะ อากาศมันก็จะนู่นละปกติก็จะมืดอยู่ประมาณ นี่แหละตอนนี้ประมาณ8 โมง2 ทุ่มครึ่งนะคะ แต่ว่าหน้าร้อน ที่บ้านที่นี้มันจะมืดอยู่เกือบ4 ทุ่มนะคะมันถึงจะมืดนะคะ มันก็จะสว่างไปทุกวันทุกวันนะคะ ตอนนี้มันยังเดือนมีนาอยู่ เดือนเมษา มีนาเมษา สิ้นเดือนเมษามันก็จะมืดประมาณช่วง4 ทุ่มนะคะ เนี่ยพี่นี้มองเห็นของพี่นี้อยู่ แต่ว่าพวกคุณไม่เห็นหรอกในกล้องไม่เห็นหรอก โอเค เดี๋ยวหันหัวกลับบ้านกัน นี่ ถ้าไปถึงไอ้ไฟเยอะๆนี้เราก็จะหยุดกันแล้วค่ะ มันลื่นตรงนี้ โอเค ให้ฟังเสียงเอานะคะ ที่นี่ทำเร็วค่ะ เพื่อนบ้านมอง <laughs> ให้เขามองอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวพี่นี่เข้าบ้านพี่นี่กัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่ายังเล่นอยู่ได้อยู่พี่นี้จะเปิดไฟบ้านให้หมดเลย ลูกสาวเขาสงสัยนอนหรือเปล่าไม่รู้ เปิดไม่เปิดไฟข้างนอกให้พี่นี้นะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ คนไหนที่ดูพี่นี้อยู่มีอยู่คนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่นี้ตามเข้าไปนะ จบแล้วค่ะ พี่นี้ก็จะถอดสกีออกแล้วก็เข้าบ้านแล้ว แล้วก็จะปิดกล้อง ยังไงก็ติดตามพี่นี้ต่อไปค่ะ ไอคลิปที่มันสว่างสว่างเดี๋ยวตามมาค่ะ นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ